พวกเขาบังคับให้เธอแสดงเปียโนเพื่อความบันเทิงหญิงสาวคนหนึ่งที่สวมเสื้อผ้าลินิน ยับย่นรองเท้าแบนที่ซีดจาง และผมที่ดูไม่เป็นระเบียบ ยืนอยู่หน้าเปียโนสไตเวราวกับว่ามีคนลากคนงานซ่อมบำรุงขึ้นไปบนเวทีโอเปร่าห้องโถงเงียบลงเสียงเต้นของหัวใจ3 ครั้งแล้ว ตามด้วยเสียงหัวเราะเยาะเย้ยอย่างอ่อนโยนเสียงบ่นใส่ และสายตาที่ดูถูกดูแคลน จริงเหรอเธอจะแสดงจริงๆเหรอนี่คือการแสดงตลกของคืนนี้แล้วสิ อย่างน้อยก็มีแพ้รับบาปถ้าคืนนี้จบลงด้วยหายนะ ไม่มีใครเลือกเธอเพราะมีความเชื่อมั่นในความสามารถของเธอ พวกเขาเลือกเธอเพราะเชื่อว่าเธอจะเป็นหายนะที่สมบูรณ์แบบสำหรับค่ำคืนที่ขาดทิศทาง หากเธอสะดุดนั่นจะยิ่งน่าพอใจมากกว่า แต่พวกเขาไม่รู้ว่าครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นอัจฉริยะด้านเปียโน หอประชุมของโรงเรียนศิลปะออราส่องแสงระยิบระยับใต้โคมไฟคริสตัลผ้าม่านสีแดงเข้มสร้างกรอบรอบเวทีที่มีเปียโนแกรนด์สไตเวย์วางเป็นประกายราวกับศาลเจ้าบรรยากาศหนักหน่วงด้วยกลิ่นลิลลี่และน้ำหอมราคาแพง ขณะที่ฝูงชนที่สวมชุดออกแบบเฉพาะและทักซิโดตัดสู้แขนประดับอัญมณีค่าและทองส่งเสียงฮัมด้วยความมั่นใจของชนชั้นสูง นี่คือการระดม ทุนประจำปีของออราค่ำคืนในชิคาโกที่ความคิดสร้างสรรค์และอิทธิพลผสานกันดึงดูดผู้นำในวงการดนตรีผู้อุปถัมภ์ร่ำรวยและนักข่าวที่ตามหาเรื่องราวรายชื่อผู้ได้รับเชิญเป็นกำแพงสุด exclusive ประกอบด้วยเจ้าสัวเทคโนโลยีศิลปินชื่อดังและบุคคลสำคัญสื่อสังคมที่เนื้อหาของพวกเขาสามารถสร้างหรือทำลายชื่อเสียงได้นอกสถานที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและเครื่องแต่งกายที่เป็นทางการป้องกัน ช่างภาพไม่ให้เข้า #AuraGala เป็นที่นิยมทั่วโลกแล้วก่อนที่จะมีการชนแก้วครั้งแรกนี่เกินกว่าการชุมนุมธรรมดามันเป็นการแข นางขันเพื่อสถานะทางสังคม เลน่าฮาร์ตเดินเข้าไปทางเข้าของพนักงานชุดลินินสีเทาอ่อนที่ซีดจางและยับย่นจากการทำงานประจำวันดึงเกงผ้าเล็กน้อยที่ทางเข้าประตูในวัย 36 ปีเธอมีความงามธรรมชาติในรูปลักษณ์ที่เรียบง่ายดวงตาสีน้ำตาลอ่อนที่ใจดีผมสีดำมัดเป็นมวยง่ายๆ พร้อมเส้นผมที่หลุดมาเล็กน้อยและความสง่างามที่เงียบสงบที่ดูเหมือนจะปลอบโยนความวุ่นวายรอบตัวรองเท้าที่มีรอยขีดข่วนของเธอส่งเสียงเบาๆบนพื้นหินขณะที่กระเป๋ หาสะพายของเธอบรรจุอุปกรณ์ทำความสะอาดสมุดบันทึก และรูปถ่ายซีดจางของแม่เธอเมื่อก่อนเธอเคยเป็นอัจฉริยะด้านดนตรีมือของเธอควบคุมหอประชุมตั้งแต่อายุ 15 ปีได้รับการเข้าเรียนที่วิดีอาร์อะคาเดมี่ด้วยทุนการศึกษาเต็มจำนวนแต่โศกนาฏกรรมของแม่เธอการชนกับคนขับรถเมาที่ทำให้เธอไม่สามารถเดินได้เปลี่ยนแปลงทุกอย่างเลนาละทิ้งความฝันของเธอเพื่อดูแลยอมรับตำแหน่งภารโรงที่ออราเพื่อจัดการค่าใช้จ่ายทางการแพทย์โชคลาภของเธอมรดกหลายล้านดอลลาร์จากนวัตกรรมเทคโนโลยีของพ่อผู้ล่วงลับยังคงไม่ถูกใช้ในบัญชีที นะเธอไม่เคยกล่าวถึงเธอไม่ต้องการการอนุมัติของออราเธอต้องการการอยู่รอดเบื้องหลังเวทีความกลัวมีชีวิตและหายใจนักเปียโนคนสำคัญของงานนักเปียโนชื่อดังที่เรียกว่ามาร์คัส รีดถูกนำส่งโรงพยาบาลหลังจากอุบัติเหตุรถยนต์ทำลายจุดเด่นของค่ำคืน Hungarian Rhapsody No. 2ของลิสต์บทเพลงที่ท้าทายมากจนสามารถเอาชนะแม้แต่ปรมาจารย์ผู้บริหารเอเวลินเทียดหญิงเข้มงวดในชุดกำมะหยี่สีดำผมทองจัดแต่งทรงสูงซับซ้อนตะโกนสั่งผู้ช่วยของเธอลูคัสชายประหม่าที่กำแท็บเล็ตไม่สามารถยกเลิกได้เธอกระซิบอย่างแหลมคมเสีย งอของเธอผ่านเสียงรบกวนผู้อุปถัมภ์อยู่ที่นี่สื่อก็อยู่ที่นี่หาใครสักคนทีมวิ่งไปมาอย่างตื่นตระหนกเสียงของพวกเขาสร้างเสียงที่กังวลไม่มีใครสามารถแสดงฤทธิ์โดยไม่เตรียมตัวลูคัสพึมพำผ้าพันคอของเขาเอียงเราจบแล้วเลน่าทำความสะอาดราวบันไดอย่างเงียบๆฟังความโกลาหลมือของเธอหยุดผ้าค้างนิ่งขณะที่เมโลดี้ลิทก้องในความคิดของเธอ เธอได้พิชิตแรปโซดีในวัย 17 ปีทางเดินรุนแรงและเครื่องประดับอ่อนโยนเป็นภาษาที่เธอยังคงเข้าใจ นักเรียนเด็กหญิงโซฟีคลาร์กนักไวโอลินที่มีดวงตาเห็นอกเห็นใจและชุดกรมท่าเอ ริยาสังเกตความนิ่งของเลน่าโซฟีหนึ่งในไม่กี่คนที่ออราที่แสดงความเมตตากับเลน่าเดินไปข้างหน้าคุณเลน่า เธอประกาศเสียงของเธอผ่านเสียงโกลาหล เธอมีความสามารถในการเล่นห้องโถงแตกออกเป็นเสียงหัวเราะเอเวลินหันมาสายตาของเธอเฉียบคมขณะที่มองไปที่เลน่าเธอเหรอเธอเยาะเย้ยพูดเสียงดังพอให้พนักงานได้ยินผู้หญิงทำความสะอาดเหรอ ไร้สาระลูคัสยิ้มแต่อุปกรณ์ของเขาให้เธอแสดงมันจะสนุกศาสตราจารย์ไดแอนมอนโร ผ้าพันคอไหมของเธอเคลื่อนไหวเสริมเสียงของเธออย่างน้อยเราจะมีคนผิดเมื่อนี่ล้มเหลวอย่างงดงาม การเยาะเย้ยของพนักงานเพิ่มขึ้นหยาบคายและไร้ความเมตตาขณะที่พวกเขาชี้ไปที่แพลตฟอร์มไปเลยคนทำความสะอาดไดแอนกล่าวท่าทีของเธอล้นด้วยการเยาะเย้ย แสดงความสามารถของคุณการจับของเลน่าแน่นขึ้นกับผ้าตัวบ่งชี้เดี่ยวของความเครียดในท่าทีที่สงบของเธอ เธอมองเข้าไปในดวงตาของเอเวลินสายตาสีน้ำตาลอ่อนของเธอไม่หวั่นไหวฉันสามารถเล่นได้เธอกล่าวเบาๆเสียงของเธอชัดเจนแม้จะมีการดูถูกปากของเอเวลินเป็นรอยยิ้มเย้ยหยันเล่นหรือออกจากออราถาวรเธอประกาศคำพูดของเธอเป็นการท้าทายแสดงให้เห็นว่าคุณเก นินกว่าผ้าเช็ดหรือไม่ต้องกลับมาพนักงานแยกออกรอยยิ้มเยาะเย้ยของพวกเขาก่อตัวเป็นความท้าทายเงียบๆขณะที่เลนาวางผ้าลงและเดินไปที่เวทีแสงไฟของหอประชุมส่องแสงอย่างรุนแรงเผยให้เห็นชุดยับย่นของเธอผมไม่เป็นระเบียบของเธอ การขาดความประณีตของเธอฝูงชนจัดตำแหน่งและดื่มแชมเปญกระซิบขณะที่เธอปรากฏตัวการพึมพำของพวกเขาก่อตัวเป็นคลื่นที่เพิ่มขึ้นของการดูหมิ่น นั่นคือลูกจ้างเหรอ ผู้อุปถัมภ์ที่ชื่อเอ็ดเวิร์ดแวน เครื่องประดับของเขาระยิบระยับพึมพำนี่คือการระดมทุนไม่ใช่งานการกุศลภรรยาของเขาในชุดสี รบตัดเสียงแสงนักข่าวทาร่าคลายอุปกรณ์ของเธอพร้อมถ่ายรูปเพิ่มคำบรรยาย ออราเริ่มสิ้นหวังพานโรงขึ้นเวทีความบันเทิงของผู้ชมขยายตัวอ่อนโยนแต่มุ่งร้ายนักเรียนในส่วนบนอีธานฟอร์ตะโกนเธอจะล้มเหลวอย่างงดงามอุปกรณ์กระพริบจับภาพเลน่าเป็นตลกก่อนที่เธอจะได้นั่งเธอยังคงสงบท่าทางตรงราวกับว่าการจ้องมองของพวกเขาเป็นเพียงความยุ่งเหยิงอีกอย่างหนึ่งที่ต้องการความสนใจเอเวลินเข้าใกล้เวทีชุดกำมะหยี่ของเธอจับแสงขณะที่เธอคว้าไมโครโฟนท่านผู้มีเกียรติเธอประกาศเสียงของเธอก้องไป เนื่องจากสถานการณ์ นี่เกินการควบคุมของเราเราได้ตัดสินใจอย่างกล้าหาญเธอชี้ไปที่เลน่าสีหน้าของเธอมีพิษพบกับเลน่าฮาร์ดคนงานซ่อมบำรุงของเราที่เชื่อว่าเธอสามารถแสดงฤทธิ์มาให้โอกาสเธอสักครั้งได้ไหมผู้ชมโห่ร้องด้วยความบันเทิงบางคนปรบมือเชิงแดกดันนี่สมบูรณ์แบบถ่ายทอดสดของทาร่าไปถึงผู้ชม 5,000 คน การตอบสนองท่วมท้น ช่างเป็นการหลอกลวงออราจบแล้ว ชุดของเลน่าดูเหมือนจะลดลงภายใต้แสงสปอตไลท์ รองเท้าของเธอซีดจางกับแพลตฟอร์ม เธอยังคงไม่หวั่นไหวเธอเข้าใกล้สไตเวย์การเคลื่อนไหวของเธอตั้งใจและเอาตำแหน่งของเธอ ฝูงชนโน้มเข้าใกล้การกระซิบของพวกเขาคมเหมือนใบมีด เธอสั่น เจ้าของแกลเลอรี่ชื่อวิกเตอร์เครนพึมพำนาฬิกาของเขาส่องแสง ฉันเดิมพันว่าเธอไม่สามารถเล่นโน้ตเดียวได้ ภรรยาของเขาที่สวมสร้อยไข่มุกหัวเราะคิกคัก อีธานอุปกรณ์ของเขาบันทึกโห เล่น ตะเกียบ ที่รัก ความบันเทิงบวมขึ้นซิมโฟนีของการดูหมิ่น มือของเลน่าออยอยู่เหนือคีดวงตาสีน้ำตาลอ่อนของเธอหลับสักครู่ราวกับเรียกไฟที่ฝังอยู่ เสียงหัวเราะขอ งูฝูงชนเพิ่มขึ้นมีคนตะโกน ออกจากเวที ถ่ายทอดสดของทาร่าไปถึงผู้ชม10,000 คนเสียงของเธอมีความสุข นี่คือเลน่าคนไม่มีใครเชื่อว่าเธอสามารถช่วยงานกาลาของออรา เธอเยาะเย้ยเน้นที่ชุดยับย่นของเลน่า พลังงานความล้มเหลวสมบูรณ์ฉันทำนายว่าเธอจะถูกไล่ออกภายในเที่ยงคืน การตอบกลับระเบิด การแสดงที่น่าอาย เลน่าเคยทนการปฏิบัติที่เลวร้ายกว่าเดือนก่อนอีไลแอดฟอร์ดนักเรียนชั้นสูงที่พ่อทำงาน ในการผลิตดนตรีถ่ายรูปเธอทำความสะอาดบันไดแชร์ด้วยข้อความ ราชวงศ์ออรา เดาดูว่าใครไม่ได้รับเชิญ รูปภาพไปไวรัลนักเรียน หัวเราะขณะที่พวกเขาติดป้ายเธอว่า หนูไม้ถู บ่ายหนึ่งเมแกนวอนนาฬิการูของเธอส่องแสงยิ้มเยาะเย้ย ฉันเดิมพันว่าเธอแสดงด้วยอุปกรณ์ทำความสะอาด ขณะที่เธอจงใจทำถังทำความสะอาดของเลน่าล้มจุ่มรองเท้าของเธอ โอกาสอื่นพบเลน่าปัดฝุ่นสไตเวย์เมื่อสวรรณาเบคครูสอนร้องบุกเข้ามาอย่างโกรธเคืองบอก เครื่องดนตรีนั่นราคาแพงกว่าการมีอยู่ของคุณอย่าแตะมัน เลน่าขอโทษถอยออกไปแต่คำพูดของสวรรณาเจ็บเหมือนการตี แค่สัปดาห์ที่แล้วอีไลแอดทำน้ำหกลงบันไดขณะที่เลน่าแบกกล่องยิ้มเยาะเย้ยโอ๊บต้องการความเงาเพ หิมเติม ชุดของเธอติดขารองเท้าของเธอเสียงแฉะแต่เธอดำเนินต่อไปอย่างเงียบๆกระเป๋าของเธอถือแน่น เลน่าขนส่งเครื่องใช้ทำความสะอาดผ่านพื้นที่รับประทานอาหารที่คึกคักของออรา ชุดลินินของเธอดึงดูดเสียงหัวเราะจากนักเรียนที่โต๊ะขัดเงาอีไลแอดฟอร์ดยืนบนเก้าอี้ถือไม้ถูเหมือนไมโครโฟน เสียงของเขาดัง ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีหนูไม้ถูอยู่ที่นี่เพื่อร้องเพลงให้เราฟัง ห้องแตกออกด้วยเสียงหัวเราะ ช้อนส้อมกระทบกันขณะที่ นักเรียนหันมาสังเกตเมแกนวอนลิปสติกสีแดงสีสดใสโยนผ้าเช็ดปากที่เท้าของเลน่ายิ้มเยาะเย้ย ทำความสะอาดนั่นอาจารย์ ดวงตาสีน้ำตาลอ่อนของเลน่าริบหรี่ด้วยความเจ็บปวดที่ถูกระงับแต่เธอคุกเข่าเพื่อเก็บมันมือของเธอมั่นคงกลุ่มนักเรียนชั้นปีหนึ่งเข้าร่วมร้องหนูไม้ถูหนูไม้ถู ขณะที่อีไลแอดถ่ายภาพอุปกรณ์ของเขาจับทุกช่วงเวลาที่น่าอายศาสตราจารย์ดรเฮเลนแกรนสังเกตจากมุมถ้วยกาแฟของเธอหยุดกลางการดื่มแต่เธอยังคงเงียบการไม่กระทำของเธอคมเหมือนเสียงหัวเราะเลน่ายืนท่าทางของเธอไม่หักและออกจากไปเสียงร้องก้องอยู่ข้าง หลังเธอวิดีโอไปถึงกลุ่มแชทนักเรียนของออราภายในไม่กี่นาทีสะสมผู้ชมหลายพันคนทุกเอ สียองหัวเราะเป็นกริดในความมุ่งมั่นเงียบๆของเธอ เลน่าเข้าใกล้พื้นที่เก็บของในพื้นที่พนักงานของออรากระเป๋าสะพายของเธอหนักด้วยวัสดุทำความสะอาดประตูถูกทำลายด้วยปากกาดำ บัลลังก์ของหนูไม้ถู เขียนเป็นตัวอักษรแหลมคม พร้อมกับภาพวาดหยาบคายของไม้ถูที่หยดน้ำ ข้างในชุดสำรองของเธอเปียกโชกเหม็นด้วยน้ำยาฟอกขาวสมุดบันทึกของเธอถูกฉีกเป็นชิ้นๆ บันทึกที่ติดกระจก อยู่ในเลนของคุณภารโรง เสียงหัวเราะก้องจากทางเดิน อีไลแอด และเมแกนเสียงของพวกเขาไม่สามารถปฏิเสธ ได้ฉลองขณะที่พวกเขาเดินออกไปนิ้วมือของเลน่าสั่นขณะ ที่เธอแต่หน้าที่ถูกทำลายรูปถ่ายของแม่เธอปาฏิหาริย์ที่ไม่ถูกแต่ต้องจ้องกลับจากความยุ่งเหยิงเพื่อนร่วมงานเจนมองมาแต่รีบมองออกไปไม่ยอมเข้าไปเกี่ยวข้อง ขากรรไกรของเลน่าตึงดวงตาสีน้ำตาลอ่อนของเธอลุกโชนด้วยการต่อต้าน ที่ไม่ได้พูดออกมาขณะที่เธอช่วยเก็บสิ่งที่เธอทำได้เธอไม่รายงานเหตุการณ์ พนักงานของออราจะปฏิเสธมันว่าเป็นการเล่นสนไม่ใช่การทำลายแทน ที่จะเป็นอย่างนั้นเธอเปลี่ยนเป็นชุดชื้น และกลับไปทำงานกลิ่นน้ำยาฟอกขาวติดอยู่กับเธอทุกย่างก้าวเป็นคำสัญญาเงียบๆที่จะอดทน ครั้งหนึ่งในห้องซ้อมเงียบๆเลน่าได้สังเกตลูกสาวของผู้บริจาคเด็กผู้หญิงขี้อายชื่อลิลลี่ที่ดิ้นรนกับเบโธเฟน ให้ข้อมือคุณผ่อนคลาย เลน่าพูดเบาๆสาธิตด้วยมือของเธอ การแสดงของเด็กหญิงดีขึ้นทันทีรอยยิ้มของเธอสดใส แต่ศาสตราจารย์มอนโรบุกเข้ามาโกรธเคือง คุณทำอะไรกับนักเรียนของฉัน คุณคิดว่าคุณเป็นใคร หัวใจของเลน่าเต้นแรงขณะที่เธอถอยหลัง ฉันแค่ เงียบ มอนโรขัดจังหวะเธอ อยู่ห่างจากห้องซ้อมหรือคุณจบแล้ว เลน่าไม่โต้แย้งแต่ความทรงจำลุกหาย หมอคำสัญญาเงียบๆก่อตัวขึ้นวันหนึ่งพวกเขาจะได้ยินเธอ ระหว่างพักการซ้อมเลนากวาดทางเดินของหอประชุมเมื่อเมแกนและกลุ่มนักเรียนซุ่มโจมตีเธอ เฮ้หนูไม้ถูมาดูทักษะของคุณสิ เมแกนดูหมิ่นผลักคีย์บอร์ดของเล่นจากตู้อุปกรณ์เข้าไปในแขนของเลน่ากลุ่มหัวเราะขณะที่อีไลแอดตั้งขาตั้งโทรศัพท์ถ่ายทอดสดให้ผู้ติดตามของเขาเล่นอะไรสักอย่างภารโรง เขาเยาะเย้ยโยนเหรียญที่เท้าของเธอ ได้ทิปของคุณ คีย์เล็กๆส่งเสียงไม่เข้าขณะที่นิ้วมือของเลน่าแปรงพวกมันใบหน้าของเธอสงบแต่ดวงตาคม ด้วยความเจ็บปวดที่ถัก ปูกระงับ ซาวันนาเบกผ่านไปเข้าร่วมเสียงของเธอเย็นชา อย่าเสียเวลาของเราเธอไม่ใช่ศิลปิน นักเรียนร้อง เล่นๆ ขณะที่ความคิดเห็นของ livestream สะสม ช่างเป็นคนแพ้ เอาเธอออกไป เลนาวางของเล่นลงอย่างอ่อนโยนปฏิเสธที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องแต่เสียงหัวเราะของฝูงชนตามเธอขณะที่เธอกวาดต่อความโหดร้ายของพวกเขาเป็นน้ำหนักที่เธอแบกอย่างเงียบๆ วิดีโอแพร่กระจายข้ามช่องทางสังคมของออราตราเธอว่าเป็นตัวตลก ตอนนี้บนเวทีนี้ช่วงเวลาเหล่านั้นเป็นเชื้อเพลิงให้เธอ นิ้วมือของเลน่าแตะคีย์ฮังการีอันแรปโซดีโนสองรัก เบิร์ดจากสไตเวย์ไม่ใช่เป็นดนตรีแต่เป็นการแก้แค้นคอร์ดเปิดชนผ่านหอประชุมรุนแรง และไม่ยอมแพ้แต่ละโน้ต เป็นใบมีดแกะสลักผ่านเสียงหัวเราะมือของเลน่าเคลื่อนไหว ด้วยความแม่นยำ ที่เป็นไปไม่ได้สารผ่านการวิ่งที่ดูร้ายของชิ้นส่วนนิ้วมือของเธอเต้นข้ามคีย์เหมือนพายุที่หลุดพ้นเมโลดี้พลุ่งพล่าน ตอนนี้ละเอียดอ่อนตอนนี้ดูร้าย กระแสน้ำของความเจ็บปวดและความสดใสที่ทำให้ฝูงชนเงียบในไม่กี่วินาที ชุดยับย่นของเธอจางไปรองเท้าแบนขีดข่วนของเธอกลายเป็นไม่เกี่ยวข้องมีแต่ดนตรีของเธอคำรามผ่านห้องโถงเหมือนผู้หญิง ที่ถูกทำให้เป็นตัวตลกในที่สุดก็พูดผู้ชมแช่แข็งปากเปิดโทรศัพท์ลดลงชุดกำมะหยี่ของเอเวลินดูเหมือนจะสลัวลงไมโครโฟนของเธอถูกลืมในมือของเธอ live stream ของทาร่าไปถึงผู้ชม 20,000 คนแต่บรรยายของเธอหยุดโทรศัพท์ของเธอสั่นขณะที่เธอจ้องมองนาฬิกาของวิกเตอร์เครนหยุดกระพริบไข่มุกของภรรยาของเขาดูทึบเสียงหัวเราะของอีธานตายโทรศัพท์ของเขาแช่แข็งกลางการบันทึกนักข่าวด้านหลังปากกาพร้อมสำหรับการเยาะเย้ยปล่อยให้พวกมันตกลงสมุดบันทึกของพวกเขาว่างเปล่าโซฟีในปีกกอดไวโอลินของเธอน้ำตาในดวงตาของเธอกระซิบฉันรู้ดนตรีสร้างนิ้วมือของเลนาเบลอจุดสุดยอดของแรปโซดีไฟป่าที่เผาไหม้ทุกการกระซิบทุกการเยาะ เย้ยเลน่าเล่นราวกับคีย์เป็นเสียงของเธอแต่ละโน้ตเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวของเธออุบัติเหตุของแม่เธอความฝันที่สูญเสียของเธอปีแห่งการถูพื้นขณะที่ชนชั้นสูงของออราถมน้ำลายใส่เธอหอประชุมเป็นของเธอแล้วฝูงชนไม่ได้เยาะเย้ยแต่ตื่นตะลึงลมหายใจของพวกเขาถูกยึดขณะที่เธอครอบครองเวทีคอร์ดสุดท้ายดังออกมาเสียงคำรามแห่งชัยชนะและมือของเลนานิ่งความเงียบจากห้องโถงหนักและสมบูรณ์ก่อนที่ผู้ชมจะระเบิดเป็นเสียงปรบมือคลื่นสึนามิแห่งความเคารพการยืนปรบมือกวาดห้องโถงผู้บริจาคลุกขึ้นนักข่าววิ่งไหน ประเขียนเรื่องราวของพวกเขาใหม่และสตรีมของทาร่าไปถึงผู้ชม 50,000 คนความคิดเห็นกรีดร้องเธอเป็นอัจฉริยะออรารอดเลนายืนดวงตาสีน้ำตาลอ่อนของเธอสงบชุดของเธอยังคงยับย่นและโค้งเล็กน้อยความสง่างามของเธอไม่หวั่นไหว หลังเวทีใบหน้าของเอเวลินซีดเผือดชุดของเธอไม่ใช่โลกอย่างไรคุณ เธอพูดติดอ่างแต่เลน่าไม่ตอบเธอเดินผ่านไปรองเท้าแบนของเธอเงียบขณะที่ลูคัสกอดแท็บเล็ตพึมพำ เธอเป็นของจริงเสียงเชียร์ของฝูงชนตามเธอเสียงที่เธอไม่ต้องการแต่ได้รับโซฟีวิ่งมาหาเธอกอดเธอแน่นคุณน่าทึ่งมาก คุณเลน่าเธอพูด เสียงของเธอแตกเลน่ายิ้มอ่อนโยนแต่แข็งแกร่งขอบคุณโซฟีที่เชื่อแต่คืนยังไม่จบขณะที่เสียงปรบมือยังก้องอยู่ประตูหอประชุมเปิดออกด้วยเสียงดังชายคนหนึ่งเดินเข้ามา การมีอยู่ของเขาเหมือนฟ้าร้องสูงไหล่กว้างด้วยดวงตาสีน้ำเงินจอทะลุและผมเกลือพริกไทยสูทสีเทาเข้มของเขาตัดแบบสมบูรณ์แบบแต่มันคือออร่าของเขาสงบไม่ยอมแพ้ที่ทำให้เสียงกระซิบเงียบนี่คือแดเนียลวอนเจ้าสัวผู้ก่อตั้งวอนเทคอาณาจักร 12,000 ล้านดอลลาร์ที่สร้างขึ้นจาก AI และพลังงานสีเขียวเขาเป็นเงาในสายตาสาธารณชัก อือของเขาถูกกระซิบในห้องประชุมใบหน้าของเขาไม่ค่อยเห็นฝูงชนอ้าปากค้างนักข่าวโน้มไปข้างหน้า นั่นคือแดเนียลวอนผู้บริจาคกระซิบเขาไม่เคยมาแดเนียลเดินตรงไปหาเลน่าที่ยืนใกล้เวทีกระเป๋าสะพายข้างในแขนของเธอดวงตาของเขาอ่อนโยนขณะที่เขาไปถึงเธอมือของเขาแปรงไหล่ของเธอคุณโอเคไหมเลน่าเขาถามเสียงของเขาต่ำหมายสำหรับเธอเท่านั้นเธอพยักหน้ารอยยิ้มของเธออบอุ่นเสมอแดนเขาหันไปหาฝูงชนมือของเขาอยู่บนไหล่ ตั้งของเธอและยกเสียงของเขาแต่ละคำเป็นใบมีดนี่คือเลน่าฮาร์ตเขาพูดน้ำเสียงของเขาแข็งเหมือนเหล็กภรรยาของฉันและหัวใจของทุกสิ่งที่ฉันสร้างเสียงอ้าปากค้างรวมฉีกผ่านหอประชุมขากรรไกรของเอเวลินตกชุดของเธอกระทันหันแสงแรงไดแอนกอดผ้าพันคอของเธอใบหน้าของเธอซีดความตกใจของฝูงชนเป็นที่รู้สึกได้โทรศัพท์กระพริบขณะที่ live stream ของทาร่าไปถึงผู้ชม 100,000 คนความคิดเห็นกรีดร้องเธอเป็นภรรยาของเขาพวกเขาจบแล้ว เลนายืนข้างแดเนียลความเงียบของเธอดังกว่าการปราศัยใดๆเธอไม่ต้องการปกป้องตัวเอง งอความสง่างามของเธอทำสิ่งนั้น สายตาของแดเนียลกวาดห้องโถงตรึงเอเวลินไดแอนอีไลแอดเมแกนคุณเยาะเย้ยภรรยาของฉันเขาพูดเสียงของเขาแข็งขึ้นคุณเรียกเธอว่าหนูไม้ถูทำให้เธออับอายเพื่อความสนุกแต่เลน่ามีค่ามากกว่าพวกคุณทุกคนรวมกันเขาพยักหน้าให้ผู้หญิงในสูทสีเทาเงาคลาร่าหัวหน้าเจ้าหน้าที่ของเขาแท็บเล็ตของเธอเรืองแสงด้วยข้อมูลคลาร่าถอนเงินทุนของวันเทคจากออราทุกการให้ทุนทุกการบริจาคหายไป มีผลตอนนี้นิ้วมือของคลาราบินใบหน้าของเธอเป็นหน้ากากแห่งการมุ่งเน้นขณะที่ฝูงชนอ้าปากค้างเอเวลินพูดติด ดองคุณวอนขอร้องเราไม่รู้แดเนียลขัดจังหวะเธอดวงตาของเขาเหมือนเหล็กคุณไม่ต้องการรู้คุณควรปฏิบัติต่อเธอเหมือนมนุษย์ หน้าจอเหนือเวทีกระพริบแสดงเงินทุน60 ล้านดอลลาร์ประจำปีของวันเทคให้ออราหายไปตามเวลาจริงผู้บริจาคกอดแก้วแชมเปญของพวกเขาความมั่งคั่งของพวกเขาผูกพันกับการอยู่รอดของออราใบหน้าของอีไลแอสซี่ความฝันดนตรีของเขาพังทลายโทรศัพท์ของเมแกนลื่นและสตรีมของเธอขาดตอนไดแอนจมลงในเก้าอี้อาชีพของเธอในซากปรักหักพังนักข่าวคลั่งหัวข้อข่าวก่อตัวเจ้าสัวถอนเงินทุนออราเหนือชัยชนะของ พานโรงเลนาดูกระเป๋าสะพายข้างของเธอยังคงอยู่ในแขนของเธอ ความเงียบของเธอเป็นพยานถึงความแข็งแกร่งของเธอแต่ความโหดร้ายของฝูงชนไม่ได้ไม่สังเกตวันก่อนอีไลแอดได้ซุ่มโจมตีเลน่าในทางเดินโทรศัพท์ของเขาออกถ่ายภาพขณะที่เขาเยาะเย้ยยิ้มสำหรับมอนตาดหนูไม้ถูวิดีโอโพสต์ให้ผู้ติดตาม 50,000 ของเขาได้คะแนนไลค์ขณะที่นักเรียนแสดงความคิดเห็น เธอไม่มีอะไรแบนเธอตอนนี้คลิปนั้นปรากฏขึ้นแชร์โดยบัญชีที่ไม่เปิดเผยชื่อ และอินเทอร์เน็ตหันไปหาเขาค่ายเพลงของเขาทิ้งเขาชื่อของพ่อของเขาไม่ใช่โลก ความคิดเห็นไม้ถูของเมแกนถูกจับโดยโทรศัพท์ของนักเรียนไปไวรัลข้อตกลงอินฟลูเอนเซอร์ของเธอยกเลิกขณะที่ม็อบเกเทรน การเออะของสวรรณาเกี่ยวกับสไตเวย์บันทึกโดยพนักงานที่ผ่านไปทำให้เธอเสียงานชื่อเสียงของเธอฉีกขาดการระเบิดของไดแอนที่บทเรียนของลิลลี่ได้ยินโดยผู้บริจาคนำไปสู่การพักงานของเธอผ้าพันคอไหมของเธอไม่มีการป้องกันต่อความโกรธของสาธารณะไลฟ์สตรีมของทาร่าหมายถึงฝั่งเลน่าย้อนกลับอย่างงดงามส่วนความคิดเห็นของเธอหันไปต่อต้านเธอผู้สนับสนุนถอนออกขณะที่แคนเซอร์เทเรเทร นอวิดีโอหนูไม้ถูของอีไลแอดฟอร์ดกลายเป็นการล่มสลายของเขาแชร์โดยผู้แจ้งเบาะแสสะสมผู้ชมหลายล้านคนแต่ตอนนี้ด้วยความคิดเห็นเช่นคนรังแกหน้าขยะแขยงและยกเลิกเขาค่ายของเขาทิ้งเขาอ้างความไม่สอดคล้องของแบรนด์และบริษัทผลิตของพ่อของเขาเก็บระยะห่างทิ้งให้เขาไม่มีเครือข่ายความปลอดภัยในการแถลงข่าวอีไลแอดพูดติดอ่างมันเป็นเพียงเรื่องตลกแต่ฝูงชนโห่และนักข่าวตะโกนรู้สึกอย่างไรที่เป็นตัวตลกตอนนี้บัญชีโซเชียลมีเดียของเขาถูกระงับผู้ติดตามของเขาลดลงจาก 50,000 เป็นไม่กี่ร้อยออราไล่เขาออก ก็ความฝันดนตรีของเขาแตกสลาย ขณะที่ Hart Music Academy ของเลน่าเปิดประตูส่วนข่าวเทียบการสอนเด็กของเธอกับวิดีโอขอโทษที่น้ำตาไหลของอีไลแอดที่ล้มเหลว ด้วยการไลฟ์12 โลกเชียร์ขณะที่ดาวของเลน่าขึ้น ขณะที่อีไลแอดจางไปสู่ความสับสนหมานความโหดร้ายของเขาเป็นการพินาศของตัวเอง อาชีพของทาร่าในฐานะนักกล่าวล้มเหลวชื่อของเธอเป็นคำพ้องของความโหดร้าย ผู้บริจาคของงานละอับอายด้วยความเงียบของพวกเขาปฏิญาณล้านสำหรับโครงการศิลปะในนามของเลน่าแต่เธอเปลี่ยนเส้นทางเงินไปสู่วิสัยทัศน์ใหม่ เลน่าก่อตั้ง Hart Music Academy เอมีโรงเรียนฟรีสำหรับเด็กด้อยโอกาสที่ความสามารถสำคัญกว่าป้ายดีไซเนอร์คณะกรรมการของออราสิ้นหวัง ที่จะช่วยเหลือชื่อเสียงของพวกเขาออกคำขอโทษต่อสาธารณะแต่สายเกินไปผู้บริจาคถอนสัญญา 300 ล้าน และการจัดอันดับของโรงเรียนดิ่ง เอเวลินเพียสถูกไล่ออกชื่อของเธอถูกขึ้นบัญชีดำในโลกศิลปะชุดกำมะหยี่ของเธอเป็นโบราณวัตถุแห่งความเย่อหยิ่งของเธอ ที่การเปิด Hart Music Academy เลน่ายืนในชุดเรียบง่ายตัดริบบิ้นขณะที่กล้องทอถุงไม้เอก ถ่ายภาพกระพริบเด็กจากย่านที่ยากจนที่สุดของชิคาโกไหลเข้ามาดวงตาของพวกเขากว้างที่เปียโนฟรี และรอยยิ้มอบอุ่นของเลน่า วิดีโอไวรัลแสดงเธอสอนเด็กชายที่มีมือสั่นเสียงของเธออ่อนโยน คุณเป็นดนตรีแล้ว คลิปไปถึง 30 ล้านคนด้วยความคิดเห็นเช่น เลน่าเปลี่ยนชีวิต งานกาลาของออรากลายเป็นเชิงอรรถขณะที่สถาบันการศึกษาของเลนากลายเป็นสัญลักษณ์โลกของศิลปะสำหรับทุกคน โลกฉลองเธอไม่เพียงสำหรับความสามารถของเธอแต่สำหรับหัวใจของเธอเธอสอนที่นั่นเองมือของเธอแนะนำนิ้วเยาวชนที่ดวงตาสีน้ำตาลอ่อนของเธออบอุ่นด้วยจุดประสงค์แม่ของเธอตอนนี้อยู่ในสถานดูแลที่ทันสมัย ที่ได้รับเงินทุนจากทรัสต์ของเลน่าชมการแสดงของลูกสาวบนแท็บเล็ตน้ำตาในดวงตาของเธอ ความมั่งคั่งของเลน่าที่เคยซ่อนอยู่ตอนนี้สร้างอนาคตแต่เธอไม่เคยเปลี่ยน ยังคงในชุดเรียบง่ายยังคงถ่อมตัวยังคงแข็งแกร่ง ผลพวงของงานกาลาเป็นพายุไฟทั่วโลกการแสดงของเลน่าไปถึง 20 ล้านคนในไม่กี่วันวงออเคสตรา และค่ายเพลงขอร้องให้เธอคาร์เนกีฮอลล์ ปารีสฟิลฮาร์โมนิก การพำนักในโตเกียว ขณะที่คลิปการแสดงของเลนาแพร่กระจายอินเทอร์เน็ตระเบิดแรปโซดีของเธอไปถึง 25 ล้านคนใน 48 ชั่วโมงตำนานดนตรีสังเกต แหล่งทวีต เลน่าฮาร์ทเป็นพลัง ขณะที่ YOYO มาเรียกเธอว่า อัญมณีที่ซ่อนอยู่ คาร์เนกีฮอลล์เสนอการแสดงเดี่ยว เบอร์ลินฟิลฮาร์โมนิกขอร้องสำหรับจุดผู้เยี่ยมชม และโซนี่มิวสิกส่งสัญญาด้วยเงินล่วงหน้า 7 หลัก หลังเวทีขณะที่เลนาแพ็กกระเป๋าสะพายข้างของเธอแฟนเด็กเด็กผู้หญิงในชุดเรียบง่าย แอบผ่านการรักษาความปลอดภัย เพื่อมอบภาพวาดเปียโนกับ ขอบคุณคุณเลน่า เขียนเป็นดินสอสีเลนาคุกเข่าดวงตาสีน้ำตาลอ่อนของเธออบอุ่น และกอดเธอกระซิบ เล่นต่อไป ช่วงเวล หานั้นถูกจับได้ในกล้องไปไวรัลขณะที่สแตนเฟควินเทรนนักข่าวรุมล้อมแต่เลน่าหลบหนีกับแดเนียลรอยยิ้มเงียบของเธอเป็นสัญญาณแห่งชัยชนะ โลกเห็นเธอไม่ใช่ในฐานะภารโรงแต่เป็นอัจฉริยะที่ได้เรียกคืนเวทีของเธอชุดลินินของเธอกลายเป็นไอคอนเรื่องราวของเธอเทรนเป็นสแตนเวควินชื่อเสียงของออราพังทลายคณะกรรมการของมันพยายามสุดกำลังเพื่อช่วยหน้าแต่โลกได้เดินหน้าไปหลงไหลผู้หญิงที่เปลี่ยนการเยาะเย้ยเป็นดนตรีแดเนีย และเลน่าออกจากงานกาลาประสานมือรองเท้าแบนของเธอคลิกบนหินอ่อนสูทของเขาเป็นเงาข้าง เธอฝูงชนแยกออกการดูหมิ่นก่อนหน้าของพวกเขาถูกแทนที่ด้วยความกลัวเอเวลินล้มลงในเก้าอี้ชุดของเธออยู่ยากพึมพำ เราจบแล้ว โทรศัพท์ของอีไลแอสตกอนาคตของเขาหายไป SUV รออยู่ข้างนอกเครื่องยนต์ของพวกมันร้องเรเลน่าและแดเนียลก้าวเข้าไปในรถนำประตูปิดด้วยเสียงดังเบาๆขบวนรถแล่นออกไปทิ้งออราในความโกลาหลเลน่าไม่ดูผลพวงเธออยู่ในบ้านริมทะเลสาบเงียบๆของพวกเขาชุดของเธอแลกเป็นเสื้อกันหนาวสอนนักเรียนเด็กหญิงบนเปียโนตั้งอ่อนๆแดเนียลตั้งโต๊ะเสียงหัวเราะของพวกเขาเบาสายสัมพันธ์ของพวกเขาไม่สอ หามารถหักได้เธอได้เดินเข้าไปสู่การตัดสินและเดินออกมาแข็งแกร่งขึ้นไม่ใช่เพราะเธอต่อสู้แต่เพราะเธอเล่นโลกจะจดจำคืนนั้นไม่ใช่สำหรับเรื่องอื้อฉาวหรือความมั่งคั่งแต่สำหรับผู้หญิงที่ได้เผชิญหน้ากับฝูงชนและแสดงให้พวกเขาเห็นว่าอัจฉริยะฟังดูเป็นอย่างไรเลน่าฮาร์ทไม่ต้องการเสียงปรบมือของพวกเขาเธอคือเมโลดี้หากเรื่องราวนี้ทำให้คุณซาบซึ้งอย่าลืมกดไลค์แชร์แสดงความคิดเห็นและสมัครสมาชิกสำหรับเรื่องราวเพิ่มเติมหมด